สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านวันนี้กวีได้นำ หลวงปู่ทวดนะครับพระของขวัญวัดห้วยมงคล กวีจะได้นำมา ใช้เองนะครับ ได้นำกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะใส่กรอบแล้วก็ นำขึ้นคอของกวีนะครับเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและก็เป็นสิริมงคลให้กับกวีนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ที่ อยู่ในสายของหลวงปู่ทวดนะครับ ท่านก็สามารถ เสาะหามาเพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้นะครับสำหรับ กวีแล้วเดินทางสายนี้นะครับกวีก็จะ ทำให้ดีที่สุดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของกวีได้เป็นกำลังใจให้กับกวีนะครับ กดติดตาม ช่องของกวีเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้กับกวีที่จะทำคลิป ต่อๆไปนะครับผิดพลาดประการใดกวีก็ต้องขออภัย เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิป ใส่กรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ สวยงามอลามแท้แลตะลึง กวีก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของกวี ในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกัน ทุกคนท่วนท่วนหน้าในปี สองห้าหกหก นี้นะครับ ขอบคุณครับ